สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ อยู่กับ วิถีบ้านนาเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ วันนี้ก็ป้าพ่อแม่พี่น้องมาช่วยผมปักดำนาให้ลูกก้านะครับ หรือว่าปลูกข้าวนะครับทางเหนือหรือว่าปลูกข้าวนะครับ เป็นข้าวนาปลังครับพ่อแม่พี่น้องครับ ช่วงนี้ภาคเหนืออำเภอภูซางจังหวัดพะเยาของผมก็ เริ่ม เกี่ยวข้าวหนวดข้าวกันแล้วครับเกือบจะเสร็จแล้วนะครับ 80% แล้วครับ แต่วันนี้ของผมก็ พาทีมงานมาปลูกนาหรือว่าปักดำนานะครับ น้องๆกำลังจะนั่นอยู่ครับปลูกอยู่นะครับอ้าวเติมก้าครับนี่ครับ กาหมดก็เติมก้ากันจี้เลยนะครับ อ๋อนี่เป็นน้องตั้มนะครับ ตั้มบรรลายนะครับเนี่ยตำบล สบงอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาครับ น้องตั้มมาช่วยครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ3 ไร่ครึ่งนะครับที่วัดใน GPS นะครับหมดประมาณแล้วครับ3 ไร่ครึ่ง3 ไร่ 2 งานนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะ ปักดำให้เสร็จก่อนครับ ก่อนเที่ยง นี่คงจะมาเสร็จครับประมาณบ่ายโมงครับคงเสร็จแน่นอนครับมาครับมาดูการทำงานของ รถดำนาแบบ4 แถวแบบเดินตามครับที่น้องตั้มกำลังจะ ปักดำนี้นะครับ น้องตั้มว่างงานครับมาช่วยครับวันนี้ครับ น้องตั้มก็มีประสบการณ์ในการขับรถดำนานี่ หลายปีครับ นี่ครับ พอการลงเข้าก็เป็น4 แถว4 แถวจี้ครับพ่อแม่น้องครับ นี่พ่อแม่น้องได้พอได้หันกันนะครับ บนหัวครับ เอาปักต่างๆก่อนนะครับเดี๋ยวหัวเขาก็จะปัก2 รอบนะครับแล้วก็จะ มีทางออกไปที่ กลับบ้านนะครับเซตแปลงนี้ก็จะกลับบ้านแล้วครับนี่ครับ ตัวน้องตั้ม ครับรถมีประสบการณ์ครับ น้องตั้มนี่เป็น วัยรุ่น สร้างตัวนะครับ มีความขยันครับ พอลง4 แถว4 แถวจี้เลยนะครับ น้องตั้มก็มีความขยัน เอาละครับ พื้นที่3 ไร่ 2 งานครับ บ่ายโมง ปลอดผ่านครับเสร็จแน่นอนครับ ฝีมือระดับพระการครับ น้องตั้มเนี่ยนะครับ เติมก้าก่อนนี่ครับ เติมก้ากันก่อนครับนี่ครับพอแปลงนาที่ตั้งข้างครับ ใช้รถ ทางเหนือหรือว่ารถดูดนะครับดูดไปแล้วครับ วันนี้น้ำเยอะครับก็ทำได้แห่ง3 ไร่ 3 ไร่ 2 งานนะครับ มาปูนกับบัตันนะครับพอกล้ามากับมาปูข้างจี้นะครับดูครับ มาแล้วครับมาแล้ว นี่ครับเร่งเครื่องส่งไปเลยครับ เอาซูโม่หน่อยซูโม่หน่อยเยี่ยมเยี่ยม นี่ครับ ดูการทำงานเขาลงแบบ 4 แถว 4 แถวจี้ครับ พ่อแม่พี่น้องครับ เรียกว่ารถดำนาแบบเดินตามแบบ 4 แถวของผมนี่ใจ้ของคูโบต้าครับ โอ้ ยี่ห้อคูโบต้านะครับ ครับ พอจะออกมาเป็นแถวเป็นแนวสวยๆ งามๆ จี้ครับ พ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้วางมือจากรับจ้างตัดข้าวครับ เอามาฮับจ้างปลูกนาแล้วครับ รับจ้างปลูกข้าวเสร็จ วันนี้ว่างก็ฮับจ้างดำนาครับ ปลูกนาครับ มีคิวทุกวันครับ แต่วันนี้เว้นนะครับ ตัดข้าวก็มีคิวอยู่ครับ ครับ ดูครับ ดูการลงนะครับ จะเป็นแถวเป็นแนวนี้แล้วครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ปาป้อแม่พี่น้องมาแอ่วต้งแอ่วนานะครับ มาจ้วยผมปักดำนา หรือว่าปลูกนาครับ ภาษาเหนือเรียกว่าปลูกนานะครับ ตอนนี้ก็อยู่ปลายเดือนพฤศจิกาแล้วครับ ยังทำนาปรังกันได้นะครับ นาเลยก็ได้นะครับ ครับ ออกสี่ต้น สี่ต้นใหญ่แล้วครับ นะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจุ๊ผู้จุ๊คนนะครับ ที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับ จะใดก็จะไปลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งผมจิครับ ปะกั๋นคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ